อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของ MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ วันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวไปเจอกับคุณภูมิธรรมเวชยชัย ก็เลยต้องถามถึงประเด็นเรื่องนี้ว่าที่มีข้อเรียกร้องของคุณสนธิลิ้มทองกุล ในการที่อยากจะให้เปิดเวทีสาธารณะในการรับฟังความคิดเห็น MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คุณภูมิธรรมเนี่ยบอกว่าคือการประชุมหรือว่าการรับฟังความคิดเห็นทั้งหมดเนี่ยก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการเปิดรับฟังความคิดเห็นของหลายๆฝ่ายไม่ใช่แค่ความเห็นของคุณสนธิแค่อย่างเดียวค่ะ
เห็นเงื่อนไขนะเห็นแต่ นั่นมาผมคิดว่าก็เป็นสิทธิ์ของผู้เสนอนะครับสังคมไทยไม่ใช่ต้องเฉพาะคุณสนธิหรอกประชาชนคนหนึ่งนักข่าวคนหนึ่งใครมีข้อคิดเห็นก็เสนอได้เราก็รับฟังมาส่วนจะทำได้แค่ไหนหรือทำด้วยความรู้สึกที่เห็นพ้องต้องกันหรือเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็อีกเรื่องหนึ่ง
นอกจากนี้นะคะเรื่องของการตั้งคณะกรรมการ เจ ที ซี เนี่ยผู้สื่อข่าวก็ถามว่าตกลงแล้วนี่มีความคืบหน้าหรือยังคุณภูมิธรรมบอกว่ายังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรแต่ว่าจะพยายามให้เร็วที่สุดตอนนี้รอความเห็นจากทุกๆฝ่ายด้วยนะคะคงจะต้องรอดูว่าเ, เรื่องของการรับฟังความเห็น MOU สี่สิบสี่ รัฐบาลจะว่ายังไงแล้วก็หลายคนก็จับตาดูแลค่ะว่าใครจะมาเป็นคณะกรรมการ เจ ที ซี ในการเจรจาครั้งนี้ด้วยค่ะ
อืม แล้วก็เรื่องของกระแสเรียกร้องให้ยกเลิก MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ รวมไปถึงใช้วาทกรรมว่า MOU ฉบับนี้เนี่ยเป็น MOU ขายชาติล่าสุดฝ่ายรัฐบาลก็ออกมาตอบโต้แล้วนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นคุณรัชชาลีจันทร์ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศค่ะ ได้ออกมาตั้งข้อสังเกตนะคะว่าฝ่ายที่ต่อต้านหรือว่าเรียกร้องให้ยกเลิก MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยคือวันนี้ถ้าคุณจะประท้วงเนี่ยนะคะ แล้วก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์อ่ะคุณไปอยู่ที่ไหน ตอนนั้นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยตั้งพลเอกประวิตรเป็นประธานคณะกรรมการ เจ ที ซี หากว่าตอนนี้ทักท้วง แต่ว่าย้อนกลับไปสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่ทักท้วง มันเป็นอะไรที่สะท้อนว่าคุณมีเจตนาที่บริสุทธิ์หรือไม่ แล้วก็ถามย้อนไปด้วยว่าอย่าลืมนะคะว่าในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์มีอำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ สั่งได้ทุกอย่าง คำถามคือแล้วทำไมไม่ยกเลิก MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็ยังตั้งข้อสังเกตอีกด้วยนะคะว่าถ้ามีการแบ่งผลประโยชน์บริเวณไหล่ทวีปแล้วนำก๊าซธรรมชาติขึ้นมาใช้ มันสามารถสร้างความกินดีอยู่ดีให้กับประชาชน เหมือนกับที่เราเคยตกลงกับทางการมาเลเซียที่มีพื้นที่ทับซ้อนกัน ดังนั้นการขัดขวางแบบนี้เนี่ยมันคือการขัดขวางความเจริญ แล้วทำลายโอกาสของประเทศชาติหรือเปล่านะ แล้วในเมื่อประกาศพระบรมราชโองการปี สองพันสิบหก ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ระบุเอาไว้อย่างชัดเจนว่าต้องเป็นไปตามที่จะได้ตกลงกัน ก็หมายความว่าถึงต้องจะมีการเจรจา ดังนั้นนะคะ ควรจะต้องตั้งคำถามกลับแหละว่าคนที่ขัดขวางการเจรจากับคนที่ดำเนินการให้มีการเจรจาใครกันแน่ที่ทำลายชาติ คุณรัฐยังย้ำด้วยนะคะว่า MOU สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสี่ ไม่ใช่สิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่กี่วันแต่มันเป็นผลสืบเนื่องมาจากการเจรจาอย่างต่อเนื่องกับฝ่ายกัมพูชาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ปีพศนะคะก็คือเมื่อ ห้าสิบ กว่าปีที่แล้วแต่ว่ามันยืดเยื้อมานานมีหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นปัญหาความไม่สงบการเมืองภายในทั้งไทยและกัมพูชานับตั้งแต่ที่มีการเจรจาจนกระทั่งนำมาสู่การทำ MOU ปี สี่สิบสี่ เนี่ยนะคะมันก็ไม่เคยมีรัฐบาลชุดไหนไปเจรจาแล้วก็ยกเลิก MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ได้ยกเลิกดังนั้นคนที่ออกมาต่อต้านก็ต้องตั้งคำถามกลับไปว่าเจตนาที่แท้จริงบริสุทธิ์จริงหรือเปล่าค่ะแม้สภาน่าจะแบบเดือดเหมือนกันเดี๋ยวรอดูเพราะว่าฝ่ายค้านเองก็ล็อกเป้าที่จะถามกระทู้สดนะคะไปยังนายกรัฐมนตรีแล้วมีหลายเรื่องเลยทีเดียวนะคะอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยคุณปกรณ์วุฒิเองก็ได้เปิดเผยเพิ่มเติมว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวหัวหน้าพรรคประชาชนคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะคะจะเป็นผู้ซักถามนายกในช่วงที่อาปิดสมัยประชุมไปมีหลายเรื่องที่สังคมก็สนใจแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวต้องรอฟังเพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่รัฐบาลนั้นจะแถลงผลงานด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยต้องรอดูเลยค่ะว่าจะมีเรื่องอะไรบ้างที่ฝ่ายค้านนั้นจะซักถามคุณแพทองธารและจะตอบเองไหมนักข่าวถามว่าเอ๊ะนี่เป็นการพิสูจน์ความจริงใจของนายกหรือเปล่านะคะเดี๋ยวไปฟังค่ะคุณปกรณ์วุฒิว่ายังไงคะ
ค่ะ
ผมว่าเราเราพูดถึงเรื่องพูดถึงเรื่องการแบ่งแยกอำนาจแล้วก็การตรวจสอบถ่วงดุลมากกว่าเห็นท่านรองโฆษกพรรคเพื่อไทยก็พูดเรื่องการตรวจสอบถ่วงดุลนะการตรวจสอบถ่วงดุลเนี่ยก็ผมก็คิดว่า ประชาชนเนี่ยเลือกสสนะครับสสโดยสภาเนี่ยเลือกนายกนะครับดังนั้นที่มาอำนาจของท่านนายกรัฐมนตรีรวมถึงครม.เนี่ยที่มาก็มาจากสภาผู้แทนราษฎรนะการตรวจสอบถ่วงดุลเนี่ยท่านนายกก็แล้วก็ทั้งครม.ทั้งหมดเนี่ยก็ควรจะให้เกียรติกับการตรวจสอบถ่วงดุล กลไกของกระทู้สดของสภาผู้แทนราษฎรที่มีตามข้อบังคับมีตามรัฐธรรมนูญนะครับ ผมคิดว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องจำเป็นมากกว่าเมื่อวานท่านประธานวันนอร์ก็ก็ได้บอกนะครับว่าขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีมาตอบกระทู้จะดีกว่าเรายินดีที่จะอำนวยความสะดวกครับก็ ว่างว่างตอนไหนก็แจ้งได้นะครับ
แม้คุณประกรณ์วุฒิจะไม่ได้พูดแต่ดิฉันเติมให้ว่าแบบนี้ก็คือดักคอนายกแหละว่าต้องมาตอบนะเพราะบอกเอาไว้แล้วว่าเดี๋ยวคุณเท้งเนี่ยจะตั้งกระทู้สดถามดังนั้นนายกต้องมาตอบไม่ใช่เป็นการดักคออะไรแต่ว่าอยากให้เป็นไปตามกลไกของสภานักข่าวก็เลยถามว่าพอจะบอกกันบ้านได้ไหมล่ะจะถามอะไรบ้างเผื่อนายกจะเตรียมข้อมูลค่ะ
จริงๆมีหลายเรื่องนะครับแล้วก็ผมผมยังคาดหวังแต่ยังไม่ได้มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าท่านนายกจะมาดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนเหมือนกันเพราะเราก็ไม่อยากเสียโอกาส
คือเก็บประเด็นสำคัญไว้ที่จังหวะอื่นที่นายกรัฐมนตรี
ใช่ครับพร้อมสัปดาห์ไหนก็บอกได้นะครับ
ยังไม่บอกนะคะว่าจะตั้งกระทู้สดถามเรื่องอะไรแต่สิ่งที่หลายคนอยากรู้ก็คือสรุปว่าฝ่ายค้านเนี่ยจะมีการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลหรือเปล่านักข่าวก็ถามคุณประกรณ์วุฒิเช่นเดียวกันนะคะคุณประกรณ์วุฒิบอกว่าคือมีแน่นอนแต่ยังไม่บอกว่าจะเป็นการซักฟอกหรือว่าเป็นการอภิปรายทั่วไป แต่คิดว่าต้องคุยกับบรรดาพรรคร่วมฝ่ายค้านก่อนนะคะว่าจะแบบจะมีการเปิดอภิปรายในช่วงไหนยังไม่สามารถบอกไทม์ไลน์ได้ตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
ครับกลับมาที่เรื่องของพรบร่างกระทรวงกลาโหมนะครับจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะวันนี้นักข่าวเจอคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนักข่าวก็ไปสัมภาษณ์แหละนะครับว่าเรื่องของที่คุณประยุทธ์สิริพานิชสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยยอมถอนร่างพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมเนี่ยเป็นร่างส่วนตัวของนายประยุทธ์ในฐานะที่เป็นสสก็เป็นสิทธิ์โดยนายประยุทธ์ฟังความเห็นต่างๆมาแล้วก็ถอนเพื่อจะไปปรับจึงต้องดูว่านายประยุทธ์นั้นจะปรับอย่างไร
เพราะนั้นก็
เป็นสิทธิ์และเป็นผู้เสนอร่างไม่เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยเนื่องจากเรื่องนี้ยังไม่ได้เข้าที่ประชุมพรรคที่ประชุมสสและที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคฉะนั้นก็แล้วแต่นายประยุทธ์นะครับจะว่าอย่างไรตนมองก็ว่าดีที่ฟังเสียงหลายเสียงด้วยกันส่วนร่างของนายประยุทธ์มีตรงไหนที่ควรจะเอาออกไปนั้นเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่าก็ให้นายประยุทธ์เนี่ยเป็นคนตัดสินใจเพราะเป็นร่างของนายประยุทธ์แต่เท่าที่ฟังมีบางเรื่องที่ถูกคัดค้านและบางเรื่องก็ได้รับการสนับสนุนฉะนั้นตนคิดว่าเรื่องแบบนี้ทำเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาจึงให้แต่ละฝ่ายเนี่ยช่วยกันพิจารณาแล้วทำให้มันสามารถตอบสนองความถูกต้องและความต้องการของประชาชนให้ได้มากที่สุดโดยไม่กระเทือนถึงการทำงานแก้ไขปัญหาของประเทศนักข่าวถามต่อว่าได้เห็นร่างกลาโหมที่คงอำนาจนายกรัฐมนตรีสั่งพักราชการทหารที่คิดทำรัฐประหารเพื่อเสนอให้รัฐมนตรีกลาโหมตัดสินใจว่าจะคงอำนาจเอานี้ไว้หรือไม่
ก็ดีครับ